เฮ้ย เงินหายไปไหนตั้ง 3,000 น่ะ สงสัยผู้จัดการให้ไม่ครบแน่เลย และฉันคิดว่าเขาไม่น่าจะทำคนเดียว น่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย
อ่ะนี่ ค่าเสียเวลาของเธอ และถ้าโดนจับได้เนี่ย เธอคงจะรู้นะว่าต้องโดนอะไร
เงินเดือนออกละ โอ้1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12เฮ้ย เงินหายไปไหนตั้ง 3,000 น่ะ สงสัยผู้จัดการให้ไม่ครบแน่เลย อ๋อผู้จัดการคะ
อ้าวมีอะไร
คือ เงินเดือนหนูยังได้ไม่ครบเลยค่ะ หนูต้องไปแจ้งที่ฝ่ายไหนล่ะคะ
อ้าว เหรอ ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
10 11 12นี่ก็ครบนี่
เธอว่า มันไม่ครบจริงๆนะคะ ผู้จัดการลองนับใหม่อีกทีได้ไหมคะ
มันจะไม่ครบได้ยังไง แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเกินด้วยซ้ำ อ่ะ ไม่ต้องงง เอางี้นะเดี๋ยวฉันจะชี้แจงให้ฟัง1 2 3เนี่ย ค่ายูนิฟอร์มของบริษัท4 5ส่วนเนี้ย ก็เป็นค่าภาษีของปีนี้ หักไว้เลยแล้วกัน
ผู้จัดการคะ แต่ว่าตอนเข้ามาไม่ต้องเสียค่าอะไรไงคะ
อ้าว เหรอ ขอโทษทีนะ จำไม่ค่อยได้อ่ะ ส่วนนี่ ก็เป็นค่าเสียเวลาที่ฉันมายืนคุยกับเธอ ฉันเอาแค่นี้พอละ
แต่ว่านี่มัน
นี่ เธอรู้ไหมว่าเธอโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันเมตตาให้คนที่เรียนไม่จบแบบเธอเข้ามาทำงานที่นี่ รู้ไหม คนที่เรียนไม่จบแล้วมีงานทำแบบเธอทุกวันนี้แทบจะไม่มีอยู่แล้ว จำใส่กะโหลกเธอไว้ด้วย อ่ะ แล้วก็อย่าปากพล่อยเอาเรื่องนี้ไปบอกใครล่ะ เพราะถ้าเธอตกงานขึ้นมา พ่อแม่เธอครอบครัวเธอจะอยู่ยังไง คิดดูดีๆแล้วกันนะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันขอตัวกันนะ
โห นี่ร้านอาหารสีเขียวซีฟู้ดเหรอเนี่ย คุณคะ
ฮะ เออ คะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษทีค่ะ
โอ้ย ตกอกตกใจหมด นี่ ใช่คนที่จะมาทำงานที่นี่วันแรกไหม
ใช่จ้า
แล้วนี่เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเชอรี่จ้ะ
ฉันชื่อไม้นะ
จ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณไมค์
จ้ะ แล้วนี่ เธอพักอยู่แถวไหนเหรอ
ฉันก็พักอยู่ห้องเช่าใกล้ๆนี่แหละจ้ะ
จริงเหรอ เฮ้ย อยู่ใกล้ๆฉันเลย แล้วนี่เธอมาทำงานยังไงอะ
เดินมาจ้ะ
อ๋อ วันหลังติดรถฉันมาได้นะ จะได้ไม่ต้องเดินมา
เฮ้ย เกรงใจอ่ะ
ผู้จัดการ
ยืนเมาอะไรกันอยู่ ไม่มีงานทำกันหรือยังไง ลูกค้าเช็คบิลแล้วทำไมยังไม่ไปเก็บจานกันอีก
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเลยค่ะ
ใครอะไมค์
เนี่ยคุณนุ้ย เป็นผู้จัดการร้านอาหารที่นี่
ให้ไวเลยนะ
โอ้ เห็นแบบนี้นะ หน้าตากับนิสัยคนละโยชน์กันเลย
ทำไม เขานิสัยดีเหรอ
โอ้ย นิสัยดีอะไรล่ะ เฮ้ยพูดแล้วก็ขนลุก ไปทำงานกันเถอะ เสร็จสักที ไปเราไปหาอะไรทำในครัวกัน
อืมไป
เก็บโต๊ะกันเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ ก็ผมลืมนาฬิกาไว้บนโต๊ะ พวกแกไม่เห็นได้ไง
นาฬิกา ไม่มีนะคะ
จะไม่มีได้ไง ก็ผมเป็นคนวางไว้เองอะ
คุณลูกค้าลืมไปที่อื่นหรือเปล่าคะ
อ๋อ นี่พวกแก จะว่าผมใส่ร้ายเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะคือพวกเราไม่เห็นจริงๆนะคะ
หรือว่าพวกแกเป็นคนเอาไป
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
ก็ผมลืมนาฬิกาไว้บนโต๊ะอาหาร แล้วมันหาย เด็กเสิร์ฟสองคนเนี่ยเป็นคนมาเก็บโต๊ะ ผมว่าสองคนเนี่ยแหละ ที่เป็นคนเอานาฬิกาผมไปอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะผู้จัดการ
ไม่ต้องมาแก้ตัว พวกเธอกล้าทำเรื่องเสื่อมเสียแบบนี้ในร้านอาหารของฉันได้ยังไง
นั่นสิครับ แบบนี้ผมไม่ยอมนะครับ
คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะคะ ยังไงเนี่ยดิฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้ให้แน่นอนค่ะ
จะทำอะไร ก็รีบจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ผมเสียเวลามามากแล้ว
ผู้จัดการคะ พวกเราไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราสาบานได้ค่ะ
ถ้าไม่ได้เอาไปก็ไปหานาฬิกาให้เจอ แล้วถ้าหาไม่เจอเนี่ยฉันจะหักเงินเดือนพวกเธอเอาไปชดใช้ให้เขา
หักเงินเดือน
ถ้าไม่อยากโดนหักก็ไปหาให้เจอ
ผู้จัดการคะ โอ๊ยแล้วฉันจะไปหาที่ไหนล่ะเนี่ย
ผู้จัดการเรียกฉันมา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
เอานี่ไปส่งแผนกบัญชีให้ฉันหน่อย
นี่อะไรเหรอคะ
เธอหน้า ฉันบอกให้เอาไปก็เอาไป
ค่ะค่ะ
อ่ะ แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะ ถ้าอยากอยู่ที่นี่นานๆเนี่ย ก็หัดปิดหูปิดตาซะบ้าง อย่าพูดอะไรให้มันมาก อ่ะนี่ ค่าเสียเวลาของเธอ และถ้าโดนจับได้เนี่ย เธอคงจะรู้นะว่าต้องโดนอะไร
เป็นไงบ้างครับที่รัก
เรียบร้อยดีค่ะ ได้เงินจากพวกมันมาตั้ง 8,000
คุณทำแบบเนี้ย คุณไม่กลัวโดนจับได้หรอ
ที่รัก อย่าลืมสิคะ ว่าฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านเลยนะคะ ใครที่มันกล้ามีปัญหากับฉัน ฉันก็เด้งมันออกทุกรายนั่นแหละ
เหรอคะ ผู้จัดการคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
นี่ ยายเด็กใหม่ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมเธอยังไม่กลับไปอีก
ถ้าฉันกลับ ฉันก็คงไม่ได้ยินความคิดต่ำๆของพวกคุณสองคนหรอกค่ะ
นี่ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ กล้ามาพูดแบบนี้กับพวกฉันได้ยังไง
ใช่ แกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านนี้ แกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
คุณนั่นแหละค่ะ ที่จะต้องหางานใหม่
นี่เธอพูดเรื่องอะไรของเธอ
ไม่ต้องงงหรอกค่ะ อีกแป๊บเดียวคุณก็จะได้รู้คำตอบเอง
คุณหลง สวัสดีค่ะคุณหลง อะไรนะคะ ไล่ออก นี่คุณหลงพูดเรื่องอะไรคะ มีหลักฐานไหมคะ ทำไมมากล่าวหากันแบบนี้
คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องหลักฐานหรอกนะครับ เพราะว่าลูกสาวของท่านประธาน เขาได้แฝงตัวเข้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
ฮะ ลูกสาวท่านประธาน
ใช่ครับ และเราก็มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิด คุณดิ้นไม่หลุดแน่นอน
นี่ พวกแกวางแผนกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
จริงๆ มันก็เพิ่งไม่นานนี่เองค่ะ <sighs> ไม่เอาดีกว่า
ใช่ค่ะ เป็นฝีมือของผู้จัดการร้านจริงๆ และฉันคิดว่าเขาไม่น่าจะทำคนเดียว น่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ยังไงเรื่องนี้ฝากคุณหลงช่วยจัดการให้ทีนะคะ บอกเขาได้เลยว่าฉันเป็นลูกสาวของท่านประธาน
ลูกสาวท่านประธาน
เชอรี่
เธอ เป็นลูกสาวของท่านประธานเหรอ
คุณไม้คะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ พวกเราอธิบายได้ค่ะ
ใช่ครับ อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
คุณไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น พวกคุณโกงเงินไปเท่าไหร่ เอาเปรียบใครไว้บ้าง ก็เตรียมตัวไปชดใช้กรรมในคุกกันแล้วกัน
คุก คุณครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เขาครับ เขาเป็นคนต้นเรื่องครับ
พี่ตาล พูดอะไร อย่ามาโยนความผิดให้ฉันคนเดียวนะ พี่เองก็ร่วมมือกับฉันนั่นแหละ
คนที่มันไม่ซื่อสัตย์ในอาชีพ มันก็ต้องลงเอยแบบ
นี่น้องนุ้ย ท่านทูตกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ มีเวลาแค่3 วันเองนะ ดีนะที่พี่กราบเรียนท่านด็อกเตอร์สุชาคี ให้ท่านหาคิวให้จนตอนเนี้ยเราได้เข้าพบท่านทูตแล้วนะ
นั่นน่ะสิคะคุณพี่ นี่ถ้าท่านทูตเขาช่วยเรานะคะ เรามีโอกาสได้สัมปทานขนส่งทั่วประเทศเลยนะคะ
ได้แน่นอนสิคะคุณน้องเชื่อฝีปากคุณพี่สิคะคุณน้อง
บริษัทกินเอเพรสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เชิญเข้าไปรอข้างในได้เลยนะคะ อีก15 นาทีท่านทูตจะเข้ามาพบค่ะ
ไปกันเถอะค่ะคุณน้อง
เชิญนั่งรอตรงนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านทูตมีเวลาแค่10 นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าท่านทูตต้องไปพบท่านรัฐมนตรีค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่คะ คุณพี่มั่นใจได้ยังไงคะว่าท่านทูตเขาจะช่วยเราอะค่ะทั้งที่เรากับท่านทูตก็ไม่ได้รู้จักกัน
มั่นใจสิคะคุณน้อง เพราะคุณพี่ได้เตรียมของขวัญชิ้นพิเศษมาให้ท่านทูตแล้ว
ของขวัญ ของขวัญอะไรเหรอคะคุณพี่ ไม่เห็นมีเลยนี่คะ เอ๊ะ หรือว่าอยู่ในรถคะ
ก็อยู่ในมือคุณน้องนั่นไงล่ะคะ ของขวัญชิ้นเนี้ย เป็นของขวัญที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้
คุณพาเมล่าอยู่ไหนนะ
เอ้าคุณหลง มาพบท่านทูตเหรอคะ
ใช่ครับแล้วท่านทูตจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับ
อีกสักพักค่ะ หรือว่าคุณหลงจะเข้าไปรอข้างในดีคะ
เดี๋ยวผมรอข้างนอกดีกว่าครับ
ตามสบายเลยค่ะ
นี่แก มาพบท่านทูตเนี่ย จะให้ท่านช่วยเหรอ
ครับ
คงจะเส้นใหญ่หน้าดูเลยเนาะ ถึงได้คิวมาพบท่านทูตแบบเนี้ย
ไม่รู้ว่าเส้นใหญ่ หรือว่าเส้นก๋วยจั๊บกันแน่นะคะคุณพี่
ดูสิ เอาไก่ย่างส้มตำมาด้วย อย่าบอกนะจ๊ะว่าจะเอามาฝากท่านทูตอะ
ใช่ครับ ผมเอาส้มตำมาให้ท่านทูต
อุ๊ย นี่ แกคิดว่าท่านทูตเขาจะกินของต่ำๆแบบนี้ด้วยเหรอ ถามจริงเถอะ แกใช้ส่วนไหนคิดเหรอ ถึงได้กล้าเอาของสกปรกแบบเนี้ยมาฝากท่านอะ นี่จ้ะ มันต้องแบบนี้ เห็นไหม เงินสดสดหอมๆแบบนี้ต่างหากล่ะ ของขวัญที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ในซองเนี่ย มีเงินสดอยู่1 ล้านบาท แล้วส้มตำของแกเนี่ย ราคาเท่าไหร่เหรอ <laughs> เหม็นก็เหม็น
แล้วคุณมั่นใจได้ยังไง ว่าท่านทูตเนี่ย เขาจะชอบของขวัญของคุณ
นี่แก แกใช้สมองส่วนไหนคิด บนโลกใบเนี้ย ไม่ว่าจะหน้าอิฐ หรือว่าหน้าผม ก็ไม่มีใครกล้าปฏิเสธเงินหรอก
จริงค่ะคุณพี่
ตั้ม ที่ผมพูดต่ำเนี่ย ไม่ใช่อาหารพวกนี้หรอกนะครับ แต่เป็นจิตใจของพวกคุณน่ะที่ต่ำ อาหารพวกนี้ กินแล้วยังมีประโยชน์ แต่พวกคุณสองคนเนี่ย มันไร้ประโยชน์ ขยะสังคม
นี่แก
ผมขอตัวก่อนนะครับ ผมจะเอาส้มตำเนี้ยไปให้ท่านทูต
น้องนุ้ยคะมันจะแซงคิว
เฮ้ย เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
น้องนุ้ยคะ อย่าแกล้งมันสิคะ ดูสิมันน่าสงสารออก เอาคืนนะเถอะค่ะ
ท่านคะ คุณหลงมาแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ แล้วเขาซื้อส้มตำมาด้วยหรือเปล่า
เห็นถือติดมือมาด้วยนะคะ
ของโปรด
คืนให้มันก็ได้ค่ะคุณพี่ อยากได้เหรอ อ่ะ
นี่คุณ ทำอะไรของคุณ
ท่านทูตสวัสดีค่ะ
คุณรู้ไหม ว่าผมอยากทานขนาดไหน
เออ ท่านชอบทานส้มตำขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่อย่างนั้น ผมจะให้น้องชายผม ซื้อมาให้เหรอ
ฮะ น้องชายท่านทูต พี่ขอโทษนะคะ
ดิฉันขอโทษนะคะ คือว่า ดิฉันรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ขอโทษ หลง พวกเขาทำอะไรนาย
ทำทุกอย่างที่เรียกว่ามารยาททรามเลยล่ะ และที่สำคัญ พวกเขายังดูถูกอาหารที่บ้านเราชอบกินด้วย
มันยังมีคนแบบนี้อยู่บนโลกอีกเหรอ
เออ นี่ค่ะท่าน
นี่อะไร
น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราค่ะท่าน
นี่มันเงินอะไร
<laughs> คือพวกเราอยากให้ท่านช่วยเหลือเรื่องสัมปทานการขนส่งนะคะ
คือจะติดสินบน ยัดใต้โต๊ะผมใช่ไหม
แล้วแต่ท่านจะคิดเลยค่ะ
พูดให้ชัดเจนสิครับ ว่าเงินนี่ คือเงินอะไร
ใช่ค่ะ เงินติดสินบนค่ะ
เยี่ยม เก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วไปแจ้งความ ข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงาน คนอย่างพวกคุณ ไปสำนึกผิดในคุก
ยกโทษให้พวกเราเถอะนะคะ
ยกโทษให้พวกเราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ ดิฉันไม่อยากใช้บั้นปลายชีวิตในคุกนะคะ
ขอร้องนะคะ ขอร้องนะคะ
หัดทำความดีให้เป็นนิสัยเถอะ สังคมเราจะได้น่าอยู่